เนี่ยกำลังดกกำลังบานเลยดูดิสวยด้วยช่วงเนี้ย ถึงแล้วจ้าโอ้แต่ดอกก็สวยๆอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ยสวยสุดละถ้าจะไปถ่ายเป็นอุโมงค์ก็ตรงนี้แหละ สัญญาณไม่มีออกไม่ถูกแน่เลย สัญญาณมือถือหายจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ช่องถูไถไบเว็บนะครับ ว้าวเช้านี้เป็นเช้าที่มีหมอกนะครับหลังเมื่อวานฝนตกพายุเข้านะดูดิสวยด้วยอากาศเย็นเลย หมอกนะไม่ใช่ฝุ่นบอกก่อน <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรา จะเดินทางไปที่ปากช่องเนาะทริปนี้นะครับเป็นทริปดูดอกไม้เป็นต้นอะไรอุโมงค์หางนกยูงนะ ปีที่แล้วนะครับเราได้ใช้ Forza นะครับขี่ไปที่ปากช่องเนาะซึ่งวันนี้แหละเราก็จะเอาเวฟไปปากช่องตามบ้าง <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วเราไปช้าด้วยแหละไออุโมงค์ต้นหางนกยูงอ่ะคือตอนนั้น ดอกไม้เขาเริ่ม เริ่มหมดแล้วอ่ะไม่ค่อยออกแล้วแล้วก็ไม่ค่อยร่วงละมันก็ ดอกมันน้อยครับลิงก์เก่าอยู่ด้านบนตัวไอได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูได้ปีที่แล้วเป็นยังไงนะ แต่ปีนี้นะครับผมก็ รอจังหวะช่วงดีๆนะครับไปชมดอกไม้กันก็หวังว่ามันจะสวยงามนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเมฆ หมอก อากาศเย็นมากครับปกติตอนนี้น่าจะร้อนแล้วนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ถนนที่เราจะวิ่งไปนะครับก็คือถนนนิมิตรใหม่นะครับออกลำลูกกาไปวังน้อยเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ตัดเข้าสระบุรี อืม หลงเต็นท์ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางนิมิตใหม่นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเราจะเลี้ยวไปทางลำลูกกา ก็เดี๋ยวเรานะครับแวะเติมน้ำมันถังแรกก่อนที่ปั๊มน้ำมันปตทด้านหน้านี้แหละครับ แล้วก็รับผู้ร่วมทางนะครับอีกสองท่านน้องนนท์เช่นเดิมครับ <laughs> คลิกร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็มี เอ ดี วี คันหนึ่ง ก็เดี๋ยว แวะเติมน้ำมันด้วยเลย จะได้จับทริปนะครับว่าเราไปปากช่องรอบนี้ใช้น้ำมันเท่าไหร่ เติมอะไรดีวะ เก้าห้าก็ได้ เอ๊ะวันนี้ ยี่สิบเดียวใกล้หัวเติม <laughs> อีสิบเต็มถังครับ บางคนถามว่านะครับ อี สิบเติมได้ไหมสำหรับเว็บเติมได้นะครับรถโรงงานก็เติมได้เลยเพราะว่าเพราะมันเติมได้เออผมก็เติมมานานแล้วอะโอเคครับเดี๋ยวเรา เตรียมเดินทางกัน ตอนนี้พร้อมเดินทางกันแล้วครับเดี๋ยวเราเดินทางกันยาวๆเลยจ้าวันนี้อากาศเย็นนะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่เส้นเอ่อ ธัญญะวังน้อยนะจ๊ะตรงนี้ ใกล้เข้าสู่วังน้อยนะครับท่านผู้ชมอากาศยังเย็นอยู่เลยตอนนี้แปดโมงนิดๆแล้ววันนี้ความเร็วที่เราใช้ยืนพื้นก็เก้าสิบนะครับเช่นเดิมเลย มันวิ่งได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็ไปเท่านี้แหละครับไปเรื่อยๆวันนี้ทางขบวนเราก็มีสามคันนะครับ มี เอ ดี วี คันหนึ่งแล้วก็มีคลิกคันหนึ่งแต่ว่าคลิกก็คือเราไปด้วยกันมาสองรอบแล้ว ครับผมตอนนี้เราก็มาเข้าถนนวังน้อยสู่จังหวัด สระบุรีแล้วเนาะก็ตรงยาวๆเลยครับเข้า ตัวเมืองสระบุรีไปเลย รถค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ยวันธรรมดา โอเคตอนนี้เราก็เข้าสู่อำเภอหินกองแล้วนะครับ อยู่จังหวัดสระบุรีเนาะ รถค่อนข้างเยอะ เหมือนกัน ก็อีกประมาณไม่ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากเลยจากกรุงเทพนะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วแหละประมาณนี่กี่โมงละขอดูกัน แปดโมงสี่สิบห้า เริ่มร้อนละเริ่มร้อนละ <laughs> เราก็วิ่งยาวมาตั้งแต่ปั๊มที่เราเติมน้ำมันปั๊มแรกอะยังไม่ได้พักเลยจ้า สรุปเราเลยทางขึ้นที่จะเบี่ยงออกไปทางปากช่องนะ ไม่ปกติไม่เคยพลาดนะเนี่ย <laughs> ต้องมากลับรถในสระบุรีนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพักก่อนเนาะหลังจากที่วิ่งมา แปดสิบ โลไม่ได้พักเลย อันนี้จอดลมๆก่อน พักก่อนพักก่อน เดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปต่อ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้ว เมื่อกี้พักไปประมาณ สิบ นาที ในวันนี้เรามีการ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดเดี่ยวนะฮะ single guard นะฮะ <laughs> ทางนี้ใส่ไม่ได้ ไม่มีตุ้มปลายแฮนด์นะ <laughs> ตลกดี นี่ใหม่แกะกล่องยังไม่ลอกพลาสติกด้วย อ่า เดินทางกันต่อ น่าจะเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ น่าจะถึง ช้ากว่าแผน ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงขึ้นเขามวกเหล็กนะครับ ช่วงนี้รถบรรทุกอาจจะขับช้านิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงขึ้นเขา ก็ขี่ระวังกันนะครับ ส่วนของเราก็อืดตามเคยครับ <laughs> ยังไม่ได้สเตอร์ใหม่เลย เนี่ยต้นดอกหางนกยูง เดี๋ยวเติมน้ำมันไว้ก่อนดีกว่า เริ่มลดละโอเค ถังแรกเติม อี ยี่สิบ ไป สี่สิบ บาทเนาะ สองเจ็ดลิตร ร้อยสิบแปดโลเติม สี่สิบ เดี๋ยวค่อยคำนวณให้ท้ายคลิปแล้วกัน ไปครับ เดินทางต่อ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามถนนนะครับ ไม่รู้พาไปทางไหนแล้วตอนเนี้ย แต่รอบที่แล้วจำได้ว่ามันพาเข้าป่าเลยอะป่าแบบป่าเลยอะ <laughs> ดูนางพามาสิ <laughs> เข้าป่าเข้าเขาอีกแล้ว เดี๋ยวจอดติดกล้องหลังเดี๋ยว เนี่ยขับมาเรื่อยๆก็จะถึงทางแยกทางเข้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์เงี้ยแหละ เนี่ยกำลังดกกำลังบานเลยดูสิสวยด้วยช่วงเนี้ย แค่นี้ก็สวยนะแค่ทางเข้าเนี่ย ถึงแล้วนี่แหละอันนี้เป็นดอกของเขาหมดเลยเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน เนี่ยแดงเต็มเลย เดี๋ยวนะเป็นทางเข้าทางเข้า นี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าว่าแต่ดอกก็สวยๆอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็แดงๆอยู่นะ กำลังน่าจะกำลังบานนะอาจจะยังแบบบานไม่สุดอะ แต่ลองไปดูตรงนู้นสิ เฮ้ยนี่นี่ตรงเนี้ยสวยเนี่ยโอ้โห นี่ไงพรมแดงเลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห มาวะมาวะ นี่ตรงโค้งเนี่ยแหละ โอเคสวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ กำลังร่วงพอดี อ่ะโอเคเดี๋ยวจอดถ่ายรูปกัน อันนี้ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่อุโมงค์ต้นหางนกยูงแล้วนะครับก็ใครจะมานะครับพิกัดก็คือคุณสามารถพิมพ์ใน Google Map ว่า อุโมงค์ต้นหางนกยูงปากช่องได้เลยนะฮะมีขึ้นมาเลย แต่รู้สึกดอกมันยังร่วงไม่เยอะนะเหมือนกำลังจะออกด้วย อ่ะถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวย้ายไปตรงอุโมงค์ดีกว่า ตรงนี้รู้สึกจะเป็นพื้นที่แบบของชุมชนนะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้อยู่นะ ตรงนี้ แล้วมีน้องหมาด้วย ถามว่าดอกเยอะไหม มันก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะวนถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงเนาะ แนวก็จะมีดอกแดงๆร่วงเต็มพื้นอะไรเงี้ย สวยๆ เป็นอุโมงค์เลยนะครับเนี่ย รู้สึกว่าดอกยังใหม่ๆอยู่ แสดงว่าอาจจะยังขึ้นไม่เต็มที่เนาะ เดี๋ยวลองวนมาดูทางนี้สิ ตอนนี้ก็พอมีร่วงบ้าง แต่ฝั่งนี้ยังไม่เยอะนะครับ แต่ตรงเมื่อกี้เยอะ อืม ตรงนี้ก็สวย แต่ก็ยังไม่เยอะมาก ผมไม่แน่ใจเรื่องวันที่ที่แบบเขาออกเต็มที่แล้วก็แบบหล่นเต็มที่นะ แต่ตอนนี้มันยังมีเป็นแบบหย่อมๆนะ ถ้าจะมาถ่ายรูปก็มากันได้นะครับ สวยงาม อีกอย่างหนึ่งแดดไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ร่มเงาของต้นไม้เยอะครับ ธรรมชาติล้วนๆ อากาศก็เย็นๆนะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราไปก็มาจากฝั่งนู้นนั่นแหละ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว อยากให้ลองมาเองดีกว่า จะได้รู้นะครับ แต่ตรงนี้สวยสุดละ ถ้าจะไปถ่ายเป็นอุโมงค์ก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ จากบ้านผมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดโลได้มั้ง ไม่ไกลเลย เดี๋ยว ดูก่อนว่าเราจะไปไหนต่อนะ อาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวปากช่องแล้วก็กลับบ้านกัน <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็น่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือปากช่อง หิวละ ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งละ จะได้ถึงบ้านประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะไรเงี้ย สัญญาณไม่มีออกไม่ถูกแน่เลย สัญญาณมือถือหายจ้า แต่อากาศแบบเย็นๆอยู่นะ ถ้าแบบไม่เจอแดดอะถือว่าเย็นเลยนะ สรุปเดี๋ยวเราไปทาน ก๋วยเตี๋ยวปากช่องกันนะครับ ทานเสร็จก็คงเข้ากรุงเทพเลยครับ ไม่น่าไปไหนละ แต่แนะนำนะครับ ถ้าจะมาที่นี่ก็มาช่วงเช้าๆหน่อยก็ได้ครับ แดดไม่แรง แล้วก็ภาพจะได้ออกมาสวยๆด้วย โอ้ ต้นเนี้ยสวยมาก เต็มต้นเลย นะดูดิ หืม ดกมากต้นนี้ ถึงแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนะจ๊ะ ที่ปากช่อง ตอนนี้ก็ได้ ฮะ เดี๋ยว <laughs>
ครับสวัสดีครับพี่พี่ สวัสดีครับ ได้เลยพี่
ค่ะ
ครับอ๋อสั่งมาเหมือนกันเลย
พี่สมควรบอกเราของเราไม่ดีว่าพี่อยู่นี่
เมื่อกี้พี่พี่เขาอยู่ที่นี่นะครับ ก็มาติดตามเราเหมือนกัน ครั้งหน้ามาพี่เขาบอกว่าให้ติดต่อพี่เขานะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว โอเค โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะที่ยังติดตามแล้วก็รับชมพวกเรานะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามเราต่อไปนะครับ บ๊ายบายเจอกันทริปหน้านะจ๊ะ